เทคนิคการสร้างตัวอักษรไว้ด้านหลังวิดีโอแบบนี้ทำอย่างไรไปดูกันครับ เปิดแอปขึ้นมาครับ เราจะต้องมี footage วิดีโอที่เตรียมไว้ ต้องเป็นวิดีโอประมาณนี้นะครับ คือใช้วิธีการตั้งกล้องถ่ายจากด้านข้างขณะที่คนกำลังเดินผ่านกล้อง พร้อมแล้วก็อันดับแรกเราก็จะพิมพ์ข้อความที่จะใช้ก่อน มาที่เมนู Title แล้วก็ลากข้อความลงมาที่ไทม์ไลน์แบบนี้ครับ ปรับเวลาให้เท่ากัน เสร็จแล้วก็ double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่ง แตะที่แถบเมนูตัว T ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ข้อความได้เลยแล้วก็ปรับวางในตำแหน่งที่คนเดินผ่าน ในตัวอย่างนี้ก็คือช่วงกลางๆจอเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาแตะที่แถบเมนู Frame and Fit แล้วก็มาแตะเลือกที่เมนู Cropping ที่แถบด้านข้างตรงนี้ ต่อมาเราจะกำหนด Keyframe ให้กับตัวหนังสือกันนะครับ ให้เลื่อนแถบเวลาตรงนี้นะครับ เลื่อนให้คนมาหยุดชิดกับตัวอักษรตัวสุดท้ายแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ crop จากด้านขวาแบบนี้ครับ crop มาชิดตัวอักษรตัวสุดท้ายเหมือนกันครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็มาแตะบวกตรงนี้นะครับ เพื่อกำหนด keyframe จุดแรก แล้วก็แตะปุ่มนี้ทีละเฟรมนะครับ แล้วก็ลาก crop ตัวหนังสือไปเรื่อยๆ หลักการก็คืออย่าให้ตัวหนังสือมันทับกับตัวคนครับตอน crop พยายามให้ตัวหนังสืออยู่ชิดกับตัวคนตลอดไปจนจบนะครับแบบนี้ เพราะตอนที่ทำเสร็จแล้วจะได้ออกมาเนียนนะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆจนถึงตัวอักษรตัวแรกนะครับโอเคครับ เสร็จแล้วก็ลองเล่นดูเพื่อเช็คความเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็ออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ ต่อมาให้เรา Copy Layer ข้อความครับ แตะปุ่มบวกเพื่อ Copy ตรงนี้ครับ ลากขึ้นมาวางซ้อนไว้ด้านบนแบบนี้ Double Tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่ง เข้ามาแล้วก็แตะที่แถบเมนู Cropping จะเห็นว่ามันมี Keyframe ติดมาด้วยนะครับ จากที่เรา Copy มา ให้เราลบทิ้งไปเลยครับ แตะที่กากบาทตรงนี้ เลื่อน Crop กลับไปเหมือนเดิม คราวนี้ให้เรา crop จากด้านซ้ายของจอมาครับ ให้มาอยู่ด้านหลังของคนที่เดินนะครับ แล้วก็แตะปุ่มบวกกำหนด keyframe จุดแรก เริ่มกำหนด keyframe จากตรงนี้ไปเรื่อยๆ เลื่อนไปทีละเฟรมแล้วก็ crop ให้ตัวอักษรอยู่ข้างหลังชิดกับตัวคนนะครับ ก็ดูตามตัวอย่างนะครับ โอเคครับ ทำเสร็จแล้วก็ออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ได้เลย เปิดรูปตาตรงนี้ที่เราปิดไว้ก่อนเล่นนะครับ แล้วก็แตะเล่นได้เลย โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีการทำแอนิเมชันในลักษณะที่คนเดินผ่านตัวอักษรนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม และถ้าเพื่อนๆอยากจะชมคลิปอื่นๆต่อที่ผมทำไว้เกี่ยวกับการใช้งานแอป lumafusion ใต้คลิปนี้ที่ช่อง Description ผมรวบรวมมาไว้ให้แล้ว ตามไปชมต่อได้เลยครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ